Spark มีเฮ Xsonic Airstep ฟุตสวิตช์ 5 ปุ่ม Bluetooth ไร้สาย ออก Spark Edition ราคาเบาๆสำหรับชาว Spark ที่อยู่ในมือผมนะครับ นี่คือฟุตสวิตช์สำหรับชาว Spark นะครับ ใครที่ใช้ แอมป์ Spark อยู่แล้วกำลังมองหาฟุตสวิตช์ไร้สายนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น choice ที่ดีเลยนะครับ แต่ว่ามันจะใช้งานได้เฉพาะเจ้า Spark เท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถไปจับคู่กับใช้งานตัวอื่นๆได้นะครับ แต่ว่าข้อดีของเขาคือเรื่องราคาครับ มีความย่อมเยาวมาก เดี๋ยวราคาบอกกันท้ายคลิปนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพาชมนะครับในส่วนของการใช้งานต่างๆนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีฟังก์ชันมีฟีเจอร์อะไรใช้งานยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก็อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องก่อนเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเหมือน Xsonic Airstep ตัว Lite นะครับ ก็คือจะไม่มีช่องต่อแบบเคเบิลนะครับ จะเป็นการใช้แบบระบบบ Bluetooth ล้วนๆนะครับ แล้วก็มี 5 ปุ่มเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 300 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเป็นมือถือก็คงชาร์จไป 10 กว่ารอบแล้ว แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาก็แถมเหมือนสายชาร์จให้นะครับ ก็คือเสียบไปแบบนี้นะครับปึ๊ก แล้วอีกปลายสายหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นช่องแบบ USB นะครับ ก็ใช้เต้ามือถือเนี่ยเสียบชาร์จได้เลยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ ทีนี้ในส่วนของการใช้งานเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโหมดให้เราใช้งานด้วยทั้งหมด 3 โหมดนะครับ จริงๆในกล่องเขาก็จะมีเหมือนคู่มือนะครับ ให้เราดูอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตอ่านในคู่มือให้ดูเลยครับ โหมดแรกเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนใช้งานแบบ preset เป็น Channel นะครับ เป็น Channel เพราะว่าตัว Spark เนี่ยที่เครื่องเขาเนี่ยสามารถ Memory ได้ 4 Channel ใช่ไหมครับ ก็ 4 ปุ่มแรกเนี่ยเขาจะเป็น Channel 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นควบคุมในส่วนของเสียงแตกก็คือก้อนแตกนะครับ โหมดที่2นะครับโหมดที่2เนี่ยจะเป็น ลูกผสมนะครับเรียกได้ว่า3ปุ่มแรกเนี่ยจะเป็นแบบก้อนนะครับปุ่มที่1เนี่ยจะคุมเป็นเสียงแตกนะครับปุ่มที่2จะเป็น modulation ปุ่มที่3จะเป็น delay นะครับแล้วก็ปุ่มที่4เนี่ยจะเป็น channel แบบลบนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเราอยู่ channel ที่3พอเหยียบไปปั๊บมันก็จะไล่ไป2เหยียบอีกทีไป1นะครับส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น channel บวกนะครับ ทีนี้ในส่วนของโหมดที่3เนี่ยจะเน้นไปในส่วนของก้อนและอันแรกเนี่ยจะเป็น Drive นะครับก็คือควบคุมตัวประเภทก้อนนะครับก้อนของเสียงแตกแล้วก็ต่อมาจะเป็น Modulation แล้วก็ Delay Reverb นะครับส่วนอันสุดท้ายจะเป็นบวก Channel นะครับซึ่งจากที่ผมลองเนี่ย เวลาเราบวกไปเรื่อยๆจนถึง preset ที่4เนี่ย มันก็จะวนนะครับกลับมาที่ Channel ที่1ก็คือไล่ไปเลยครับ1 2 3 4พอครบ4ปั๊บเหยียบอีกทีหนึ่งกลับไป1นะครับ อันนี้ก็มี 3 โหมดให้เราใช้งานเนาะใครที่อยากจะใช้เป็นก้อนหรือใช้เป็นแบบ Channel สะดวกแบบไหนก็ลองไปเลือกใช้นะครับส่วนวิธีการเลือกเปลี่ยน Channel เนี่ยก็ง่ายมากเลยครับเพียงแค่ ถ้าเราอยากจะใช้โหมดที่1เนี่ยให้เราเหยียบปุ่มแรกครับ กดค้างไว้นะครับแล้วก็ดันสวิตช์เปิดครับ แล้วก็ค้างไว้นะครับจนกว่าเครื่องจะติดนะครับพอปล่อยปั๊บเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของโหมดที่1แล้วส่วนโหมดที่2เหมือนเดิมครับกดปิดเครื่องไปก่อนนะครับกดปุ่มที่2แล้วก็ดันสวิตช์เปิดครับ พอเครื่องติดเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็จะอยู่โหมดที่2เป็นเรียบร้อยโหมดที่3ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ปิดเครื่องก่อนกดปุ่ม3ดันสวิตช์เปิดครับพอเครื่องติดปุ๊บมันก็จะอยู่โหมดที่3ให้นะครับใครสะดวกใช้โหมดไหนเนี่ยเขาก็มีโหมดให้เราเลือกใช้งานหลากหลายนะครับแล้วแต่การใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของราคากันนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ารุ่นพี่เขานะครับที่เสียบรูได้เยอะแยะมากมายเนี่ยจะอยู่ที่ 7,900 บาทนะครับแล้วก็รุ่น airstep ตัว Lite นะครับที่ตัดในส่วนของ ช่องต่อไม่ว่าจะเป็นเคเบิลแบบ Control Amp ที่เป็นเหมือนแจ็คกีตาร์หรือเป็นช่อง MIDI หรือเป็น USB ตัวนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ 4,900 บาท แต่อันนี้นะครับสำหรับชาว Spark เลยนะครับมีไว้ใช้กับ Amp Spark เนี่ยจะอยู่ที่ 3,600 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าถามผมว่าสำหรับใครที่ใช้แค่ Amp Spark ตัวเดียวเราไม่ได้กะจะไปต่อควบคุมอย่างอื่นเนี่ยก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับคนที่เป็น FC ชาว Spark ก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากจะใช้งานหลากหลายหน่อยเอาไปต่อกับคอมพิวเตอร์เอาไปเชื่อมต่อกับแอมป์จริงๆหรือไปคุม MIDI กับพวก Multi Effect ก็อาจจะเหมาะกับ airstep ตัวใหญ่สุดนะครับ ตัว 7,900 ก็อาจจะเหมาะกับตัวนั้นนะครับสำหรับใครที่สนใจ Xsonic Airstep Spark Edition นะครับ หรือรุ่นพี่ของเขานะครับ อีก 2 รุ่น ผมจะทิ้งลิงก์และก็รายละเอียดสินค้านะครับ ไว้ที่ด้านล่างนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ CT Music Shop มี Shopee แล้วนะครับ ถ้าใครอยากจะไปช้อปปิ้งตัวอื่นๆ หรือว่าอยากจะใช้โปรโมชั่นต่างๆนะครับ ที่ร้านเราก็มีมากมายนะครับ รวมถึงการเก็บเงินปลายทางด้วย ก็ลองไปคลิกกันดูได้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ